โอ้ โอ้ยเจ็บอีกแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บตัวตก
บักพีชมึงอยู่ไส แม่มึงสิมา อันกูเอิ้นนี่นะให้มันมาไวๆ ผี
AI เจ้าคือสิเก่งคักเนาะ เพิ่นว่าถามหยังก็ตอบได้หมดซุอย่าง ขอวิธีเฮ็ดให้ยายเซาปวดหลังแหน่ เอ้ย AI คือตอบได้ทุกอย่างเลยวะ แบบนี้ต้องไปบอกยายทิพย์ซะแล้ว เฮ้ย เอ้ย ยาย ยาย ข้อยมีวิธีแก้ปวดหลังแบบใหม่มาบอก AI มันบอกมา
สิแล่นหาแม่มึงตีบักพีชบ้านสิพังบักห่ามึง เออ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  โอ้โห เออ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 โอ้ยโอ้ยเออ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  โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บไอ้บัวมันตีบักพีชมันแม่นมาดิเออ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 
AI ยายข่อยเพิ่นบ่เซาปวดดอก เลาปวดคือเก่าเทิงเว้าเทิงจ่ม เฮ้ย AI เจ้ามีวิธีเขียนจดหมายขอโทษบ่ ข้อยเขียนการบ้านบ่ทันครูเพิ่นสิหักคะแนนข้อย ป๊าดคือหลายแท้ ภาษาบ้านข้อยเจ้าเว้าบ่เป็นบ่
AI ช่วยหาวิธีหนีผีให้ข้อยแหน่
AI เพิ่นสอนให้ข้อยแยกโจทย์ ข้อยก็เลยเข้าใจ มันก็บ่ได้ยากปานใดตั่วนี่
อั่น ครูเพิ่นโทรมาว่าเจ้านั่นเฮ็ดวิชาเลขถูกเบิดเลย แล้วมันอิหยังไอ้บัก AI นั่นมันซื้ออยู่ตลาดทางใดล่ะ ซื้อมาฝากยายจักโลแหน่ สิเอามาปอกกล้วย
มันซื้อบ่ได้ดอกยายนี่มันอยู่นำโทรศัพท์นี่นี่นี่แหม่นี่ แต่มันก็สู้เจ้าบ่ได้ดอกได้ยาย
อิหยังล่ะที่มันสู้บ่ได้น่ะ
ก็นี่แล้วคำด่าเจ้านี่แล้ว
บักพากบักหลานพอดีกูสิเอามา